จากหญิงสาวผู้จากลาบ้านเกิด เพื่อเดินตามถามหาพี่ชาย ณ เมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า ปัตตานี ดินแดนแห่งศรัทธาและวัฒนธรรมอันหลากหลาย จากตำนานที่มีเรื่องราวเล่าขาน สู่สถานที่สำคัญที่ผู้คนให้ความเคารพนับถือมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว สัญลักษณ์แห่งความศรัทธาของทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนและชุมชนท้องถิ่น วันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินทางผ่านวัฒนธรรม พิธีกรรม ความเป็นมา รวมไปถึงสถาปัตยกรรมความงดงามของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว หรือศาลเจ้าเล้งจูเกียง ถูกตั้งอยู่ ณ ชุมชนกือดาจีนอ โดยชุมชนนี้เป็นชุมชนเก่าแก่ของคนจีนที่มาอาศัยอยู่ในพื้นที่ปัตตานี ซึ่งคำว่ากือดา แปลว่าตลาด ส่วนคำว่าจีนอ แปลว่าจีน ปัจจุบันชุมชนแห่งนี้ประกอบด้วยชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม และชาวไทยเชื้อสายจีน มาอาศัยอยู่ร่วมกันโดยไม่แบ่งแยก จึงเกิดเป็นพหุวัฒนธรรมอันสวยงาม
โดยมีตำนานของสถานที่แห่งนี้ได้กล่าวไว้ว่า มีหญิงสาวชาวจีนตระกูลลิ้มออกเดินทางตามหาพี่ชาย ลิ้มโต๊ะเคี่ยม ที่มีเหตุให้หลบหนีออกจากประเทศจีนมายังเมืองปัตตานี โดยหญิงผู้นั้นได้กล่าวสัจจะวาจาไว้ว่า
จะนำพี่ชายกลับมาหามารดาให้จงได้ แม้จะต้องสละชีวิตตนก็ตาม
และเมื่อถึงเมืองปัตตานีแล้ว เธอได้ช่วยงานพี่ชายและช่วยเหลือชาวบ้านจนเป็นที่รัก ต่อมาเธอได้ชักชวนพี่ให้กลับประเทศจีนอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะพี่ของตนมีเหตุจำเป็นเกรงว่าจะลำบากน้องและมารดาได้ เธอเห็นอย่างนั้นจึงยอมสละชีวิตเพื่อแสดงให้พี่ชายได้เห็นถึง สัจจะ ความรัก ความผูกพัน และความกตัญญูของตนเอง ลิ้มโต๊ะเคี่ยมและชาวบ้านต่างโศกเศร้าเสียใจยิ่ง จึงจัดพิธีปลงศพอย่างสมเกียรติ
เพื่อรำลึกถึงบุญคุณของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว จึงจัดงานมหาสมโภชขึ้นมา โดยในแต่ละปีจะจัดขึ้นมาเพียงครั้งเดียวเท่านั้น โดยคนในพื้นที่ได้เล่าว่ามีการจัดขึ้นยาวนานกว่าหนึ่งร้อยปี และได้จัดขึ้นในวันที่สิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปี โดยสืบทอดรุ่นสู่รุ่น ในงานสมโภชจะประกอบไปด้วยสี่พิธีกรรมหลัก พิธีปักหลัก พิธีลุยน้ำ พิธีแห่รอบเมือง และพิธีลุยไฟ
พี่ไม่กลับจงรับวิญญาณน้อง
แทนเราสองสู่แม่ชะแง้หา
อนุสรณ์กตัญญูชนบูชา
ร่างสู่ฟ้าจุติเทพทิพย์นิรันดร์
สำหรับวันนี้
คลิปวิดีโอพาเที่ยวของพวกเราศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวก็ได้จบลงแล้ว พวกเราต้องขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ครับ และนอกจากนี้นะครับ จังหวัดปัตตานีของเราไม่ได้มีเพียงแค่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่เป็นสถานที่สำคัญ พวกเรายังมีในจังหวัดปัตตานีของเรายังมีสถานที่อีกมากมายหลากหลายสถานที่ให้พวกเราได้ท่องเที่ยวและได้ชื่นชมความงามของสถาปัตยกรรม สังคม และความเป็นพหุวัฒนธรรมในเมืองปัตตานีครับ
และนอกจากนี้นะคะ นอกจากศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวแล้วเนี่ย ชุมชนกระดาจีโนยังมีจุดเช็คอินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่จุดถ่ายรูปให้ทุกคนได้เที่ยวด้วยนะคะ
อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
Hah? Eh, I ni cincang eh?
อ๋อ
เดดไลน์วันที่ ยี่สิบหกวันนี้
เพื่อนพิพิธภัณฑ์จะเปิด <laughs> ยังพูดไม่จบ